41 and 43.
แม่ค้ายังไม่ได้กินข้าวเลย ลูกค้าเยอะ ขายดีมากเลย อันนี้มะม่วงนะคะ เพราะว่าที่ร้านเราตำมะม่วงด้วย ทำไปกินไป เนี่ยค่ะ ขายดีจนแบบตักไม่ทัน นี่เราก็หั่นมะม่วง ไว้ใส่ส้มตำนะคะ มะม่วงไว้ใส่ส้มตำ แล้วก็ตำมะม่วง ยำมะม่วงนั่นแหละ ที่ร้านเราจะขายยำมะม่วงด้วย
Right? The 41 and 43. Okay.
ทำแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ร้านเราเป็นร้านที่ขายดีที่สุด เตรียมของนี่เตรียมเยอะมากๆเลย ตานท่อร้อนนี่จะกวนอ่ะ เหรอ เออน่าจะตัดต่อว่าดอกเกอร์ ตาเหรอดูลูกเหรอ โอเค มาแล้วว่ะ เออ
เตะ ก็ไม่รู้ตรงนะ
อะไรก็หมด อะไรก็หมด
โอ้ไรเนี่ย
เออหมดอะไรอ่ะ แม่คะทำไลฟ์สดไลฟ์สด อ่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปทำน้ำซุปก่อนนะคะ เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวไปทำน้ำซุปก่อนนะคะ แป๊บนึง เดี๋ยวกลับมานะคะ